สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับผม ผลลาวพัฒนานะครับผมผลลาวพัฒนา ของวันที่ 16 นะครับ 16 ธันวาคม 2567 นะครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยต่องวดของเลขนาคราช นะครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามนะครับ และแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม มาดูแนวทางตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ สูตรนี้ที่นำมาแสดงให้ดูนี้นะครับผม นะครับ ผลนะครับผมเข้ามาแล้ว 20 งวดนะครับผมหลุด 1 งวดนะครับ ที่เข้านี้ก็คือคู่เจาะนะครับผมงวดนี้เป็นงวดที่ 20 นะครับ ที่จะลงคลิปต่อไปเป็นงวดที่ 21 นะครับผม นะครับ มาดูครับว่าผลออกอะไรนะครับผม ผล 3 ตัวบนออก 601 นะครับ ออก 601 ล่างออก 46 นะครับผม 2 สูตรนี้นะครับผมเลขราชจะนำมาชนกันนะครับ เทียบชนว่าตัวใดมาไม่มานะครับ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ คู่เจาะนั้นนะครับ 21 ชุดนั้นนะครับ 20 งวดนั้นการันตีอยู่แล้วว่า นะครับมาถึง 21 งวดหลุด 1 งวด แต่ที่สำคัญก็คือตัวเด่นรูดนะครับตัวเด่นรูดนะครับ ถ้าตัวเด่นรูดนี้นะครับผมหลุดนะครับคู่เจาะก็ไม่เข้านะครับผม นะครับเพราะนั้นตัวเด่นรูดในคลาดวางไว้ 3 กับ 8 นะครับ ชนไปที่ 3 ทั้ง 2 สูตรนะครับผม นะครับ แต่สูตรหลังบ้านนี้ชนไปที่ 1 ด้วยนะครับผม3 สูตร 3 4 สูตรนะครับผม 8 นี้แค่ 2 สูตรนะครับเลขลาดให้เป็นตัวรองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม จึงเน้นไปที่ 3 นะครับผม3 ในสูตรแรกก็มี 5 3 6 3 7 3 9 3 0 3 1นะครับ เลขข้างล่างนะครับผมนะครับตีล็อกไว้ที่01ด้วยนะครับผมเพราะว่า01นี้ไปชนกับ3สูตรนะครับ ส่วน3นี้ชนทั้งหมด5สูตรนะครับ5สูตรนะครับ พอนำมาเทียบชนกับสูตรที่2นะครับผมสูตรที่2นี้มี8ด้วยนะครับ3กับ8เลขราชทำให้8เป็นตัวรองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อชนแล้วจะได้ตัวเลขอยู่ทั้งหมด นะครับผม5คู่นะครับ3 6 3 7 3 9 3 0 3 1กันที่01นี่ครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับผมปรากฏว่า นะครับเข้า01จริงๆครับผมจริงๆเข้าตรงนี้นะครับ บนนะครับผม นะครับ ดีใจด้วยนะครับผมกับ FC ท่านใดที่มีโชคมีลาภกับช่องเลขราชนะครับที่เข้ามาเห็นคลิปและได้ฟังเลขราชอธิบายนะครับ ตัวเลขจาก21ชุดนะครับผม นะครับทั้งหมด6สูตรนะครับเมื่อนำมาวิเคราะห์แล้วนะครับจะได้ตัวเน้นนะครับตัวเน้น5คู่กัน1คู่นะครับผม แค่6ชุดนะครับผม นะครับ บาทเดียวก็ได้คืนเป็นร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ก็อธิบายให้ฟังนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเก่งไม่พอต้องบวกด้วยดวงเฮงด้วยครับ นะครับเก่งบวกเฮงนะครับผม นะครับ สรุปนะครับผมสรุปนะครับ สูตรเลขราชไม่หลุดนะครับ เข้าตัวนะครับเข้าตัวกันที่01นะครับบนนะครับผม ทีนี้เมื่อเราทราบแล้วเราก็จะมาดูต่อครับวันที่18ธันวาคมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ8ธันวาคมเพื่อไม่เกินเป็นการเสียเวลาเลขราชเขียนเตรียมไว้ให้ดูแล้วครับผม นะครับเตรียมให้ดูแล้วนะครับ ก็เว้นไว้สำหรับเพื่อจะทำ อธิบายให้ FC ฟังไปด้วยนะครับ นะครับ ชน2สูตรคำว่าชน2สูตรนี่คือนำมาแสดงให้ดูนะครับ แต่สูตรหลังบ้านนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างสูตรนี้นะครับ อย่างสูตรนี้นะครับ นะครับ อย่างสูตรนี้ก็ทำไว้หลังบ้านนะครับผมนะครับ เมื่อวานนะครับผมก็เข้าไปที่01ตรงนี้นะครับผม นะครับเข้าไปที่01ตรงนี้นะครับ นะครับตัวรูด31นะครับตัวรูด31นะครับนะครับ นะครับ สูตรตัวรูดนะครับผมนะครับก็ต่อไปจะใช้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า นะครับที่ทำมาลง YouTube นั้นก็นะครับผม21งวดก็หลุดไปนะครับค่อนข้างหลุดเยอะก็ เอาตัวเด่นมาปรับเปลี่ยนนะครับโดยใช้สูตรตะกี้ที่เห็นนะครับ มาดูต่อครับผม นะครับสูตรที่1นะครับได้ตัวใด นะครับผม สูตรที่1เลขราชทำไว้แล้วนะครับผมก็จะนำมาวินเลยนะครับผม วางตัวเด่นก่อนนะครับ ตัวเด่นเลขราชวางไว้นะครับผมบนล่างนะครับผม5กับ3 5กับ3นะครับ เพราะสูตรหลังบ้านเลขราชชนไปที่5กับ3นะครับ มาดูครับผม นะครับ คู่เจาะนะครับผมคู่เจาะก็มี57นะครับทำไปแล้วครับผม เพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับเพราะฉะนั้นนะครับผม ก็เลขราชไม่ค่อยคล่องนะครับ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่นะครับถึงได้เขียนไว้ก่อน เพราะปกติแล้วนักราชเขียนแล้วค่อยอธิบายนะครับผม นะครับ 51 52 53 23ครับ นะครับผม ชุดเต็มทั้ง2ชุดนี้นะครับจะเท่ากับ21ชุดนะครับ สาระสำคัญอยู่ที่2ตัวนี้ครับ5กับ3นะครับ นะครับ7 8นะครับ ก็มี FC ขอหลักร้อยมานะครับเลขราชจะลงให้แค่ในไลน์กลุ่มเท่านั้นนะครับหลักร้อยนะครับ มันก็ไม่ค่อยเป็นหลักร้อยเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขึ้นบนบ้างเดี๋ยวลงล่างบ้างนะครับแต่ส่วนมากก็จะมาที่หลักร้อยนั่นแหละครับ นะครับ เลขราชไม่ลงให้ไม่ใช่อะไรครับ กลัวว่าหลักร้อยจะพา FC เขวครับ เขวในการลงทุนครับผมเลขราชห่วงเรื่องการลงทุนเป็นอย่างมากนะครับ เพราะบางท่านก็มีทุนน้อยนะครับก็อยากให้ได้โชคได้ลาภนะครับ ได้ทรัพย์กันนะครับผม นะครับ เพราะนั้นครับถูกแค่2ตัวนะครับแนวทางให้ถูกแค่2ตัวก็ถือว่าได้โชคได้ลาภแล้วนะครับก็ดีใจแล้วนะครับเป็นค่ากับข้าวค่าอาหารไปนะครับผม นะครับ แต่ถ้าแทง5บาท10บาทจะหวังรวยคงไม่รวยนะครับผมนะครับ อันนี้พูดความเป็นจริงหลักความเป็นจริงนะครับไม่ได้ไปว่าตำหนิติเตียนใครนะครับ เพราะนั้นขอให้เราถูกครับผมเป็นค่าอาหารเลี้ยงดูในครอบครัวบุตรหลานนะครับ จะใช้อะไรก็ขอให้เป็นเงินเทวดาเป็นเงินฟรีนะครับไม่ต้องควักกระเป๋านะครับ เจตนาเป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับ แต่สำหรับนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดหรือว่าท่านใด เห็นว่าเลขราชนะครับผมไม่แม่นไม่ยำ ก็ เป็นสิทธิ์ของทุกท่านนะครับ เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ขอให้ท่านนะครับผม ชอบใจไม่ชอบใจก็นะครับถ้าชอบใจเข้ามาดูไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับผม ทุกคอมเมนต์นะครับผมเลขราชน้อมรับฟังนะครับผม แต่คอมเมนต์ก็ยังบอกไปแล้วครับว่า นะครับผม เป็นแนวทางนะครับ เลขราชทำเพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ ไม่รู้ว่าตัวใดจะมานะครับ และแม้แต่สำนักใดๆก็ตามครับทำเป็นแนวทางทั้งนั้นนะครับผม อยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละครับผมจะวิเคราะห์พิจารณาอย่างไรนะครับ ถ้าท่านมัวแต่นะครับผม ไปตำหนิคนอื่นนะครับ ไปชมคนอื่นนะครับโดยขาดสตินะครับผม ที่ไม่ได้อะไรก็คือตัวท่านเองนะครับผมนะครับ เพราะเงินในกระเป๋าท่านนะครับการลงทุนเป็นของท่าน นะครับแต่ท่านกลับไม่ใช้สติปัญญานะครับผม นะครับ เข้าข้างตนเองว่าคนนี้แม่นคนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้ จริงๆไม่มีครับเพราะได้แจ้งไปแล้วว่า เป็นแนวทางและไม่รู้ล่วงหน้าครับผมว่าตัวใดจะมานะครับ พูดทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเพื่อแจกแจงแถลงไขให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผม นะครับผม เลขราชธรรมนะครับ ทำ YouTube ขึ้นมาเป็นแนวทางนี้นะครับ ประโยชน์ก็เพื่อหวังว่าจะได้นะครับมีรายได้กับ YouTube นะครับผม นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม จะมาบอกว่าต้องเชื่อว่าเลขราชธรรมถูกอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ครับ เป็นแนวทางนะครับถ้าถูกก็ว่าดีถ้าไม่ถูก ก็ตำหนิติเตียนเป็นเรื่องธรรมดาของทางโลกอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อจะทำให้ดูแล้วก็พยายามที่ทำให้มันแม่นยำถูกต้องตามกฎกติกา ของทางโลกนั่นก็คือให้มันถูกเป็นตัวเลขออกมานะครับผม ถูกไม่ถูกก็ดูที่ตรงนี้ครับผมก็บอกแล้วว่า20กว่างวดนะครับผมตัวเจาะมันเข้านะครับผม แต่สำคัญคือตัวรูดตัวเด่นนะครับ เลขแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้วันนี้ก็ทำให้ดูนะครับตัวรูดตัวเด่นนะครับผม ที่มันหลุดไปก็ทำให้ดูว่า แปรเปลี่ยนเป็นตัว5กับ3นี้ยังไงนะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผม ก็ขอให้พิจารณาด้วยนะครับผมนะครับ จริงๆแล้วท่านเองต่างหากที่ไม่ได้พิจารณานะครับ เมื่อท่านไม่พิจารณาแล้วท่านก็จะไม่ได้อะไรนะครับ มาดูครับผมตัวเจาะทั้ง2สูตรเขียนให้แล้ว21ชุดนะครับ ก็จะมาคัดด้วยตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นขอให้โดนขอให้มาครับ5กับ3นะครับ ตรงไหนมี5เอาทั้งหมดครับเอาที่สูตร1ก่อนนะครับ เอาทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาแจกแจงว่านะครับ มันชนมันเด่นยังไงแต่เลขราชรู้แล้วเพราะเป็นคนทำตัวเลขย่อมรู้ครับผม นะครับ ขนาดว่าย่อมรู้บางทีก็ยังจับไม่ถูกเพราะฉะนั้นตัวท่านเองที่ไม่มี นะครับสถิติไม่รู้สูตร นะครับ ถ้าไม่เฮงจริงๆไม่ดวงจริงไม่มีทางนะครับที่จะถูกนะครับ เพราะนั้นตั้งอยู่ในความมีสตินะครับ ปกติเลขราชเป็นคนที่ไม่พูดอะไรมากนะครับผม นะครับ แต่ถ้าไม่พูดนะครับ เตือนสติกันบ้างก็จะไม่รู้เลยที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับผมโดยส่วนมากจะถูกหลอกกันเพราะแบบนี้ครับ บางคนก็ไม่มีสติปัญญาใดๆเลยครับเชื่อฟังน้ำพุกน้ำมนต์ยิ่งพูดมาก เชื่อมากนะครับ เลขราชก็คัดแล้วครับ3กับ8นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเลขราชจะ ดึงตัวที่มันชนนะครับลงมาข้างล่างนะครับผมตรงที่เขียนว่าชน2สูตรนะครับ เลขราชนะครับผมแจ้งไปแล้วว่าผมทำ YouTube นะครับผม เพราะผมอายุมากแล้วผมต้องการมีรายได้กับ YouTube นะครับ แต่ก่อนจะมีรายได้กับ YouTube นั้นผมก็พยายามที่จะพูดความจริงให้ฟังว่า สูตรก็คือสูตรนะครับผม ไม่รู้ล่วงหน้าว่าตัวใดจะมานะครับผมเพราะนั้นอย่าคาดหวังนะครับผม นะครับ ขอทุกท่านที่เข้ามาชมนั้นนะครับหรืออยู่ในรายกลุ่มก็ตามนะครับผมให้มีสติอย่างมาก ไม่งั้นเขาคงรวยกันหมดทั้งประเทศแล้วครับผม นะครับ ชนนะครับผมชนไปที่นะครับผม ชนไปที่ 38นะครับ38นะครับ38นะครับผม38เนี่ยชนไปที่ในสูตรหลังบ้านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเลขราชจะเอาเฉพาะที่ชนกับสูตรหลังบ้านมาลงให้ดูนะครับวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ38ชนตรงนี้ นะครับ ชนไปที่32ครับ นะครับ ชนตรงนี้ นะครับ เลขราชพูดเสมอๆว่าอย่าเชื่อเลขราชฝ่ายเดียวให้นำตัวเลขทั้งหมดนี้ ไปวิเคราะห์กับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่นด้วยนะครับ บางคน วิเคราะห์ก็ถูกบางคนวิเคราะห์ก็ไม่ถูกนะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับสิ่งที่เลขนาคราชพูดนะครับชนไปที่25นะครับ เพื่อเป็นการแนะนำนะครับชี้ทางเท่านั้นนะครับผม นะครับ35ครับ นะครับเอาเฉพาะที่มันชนกันนะครับ ใน2สูตรนี้แล้วก็สูตรหลังบ้านนะครับผม นะครับ ชนทั้งหมดจริงๆมีทั้งหมด5คู่นะครับ5คู่กำลังจะลงให้ดูนี่แหละครับผม ชนไปที่58นะครับ เลขแรกก็เขียนได้ครับตัวเดียวฟันตัวเดียวเนาะๆไปเลยครับแต่ถูกไม่ถูกไม่รู้ที่มาที่มาเป็นยังไงไม่รู้ นะครับ นี่พยายามอธิบายให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นไงสูตรมายังไงนะครับผม นะครับ ไม่คิดจะลอกเลียนแบบใครไม่คิดจะตามใครนะครับเอาความจริงมานำเสนอ แต่คนเราต้องชอบ ไม่รู้ว่าชอบความจริงกันหรือเปล่าชอบความหลอกลวงนะครับ กันนะครับผม กันที่68นะครับผม กันที่68ครับกันชุดเดียวนะครับผม นะครับส่วนที่เหลือนะครับเลขราชไม่จับให้นะครับ เลขราชจะเอาที่มันชนกันเท่านั้นนะครับ สรุปนะครับชนไปทั้งหมดนะครับ5คู่นี้ นะครับ กันตัวนี้ นะครับผม นะครับผม มาฟังเลขราชอธิบายนะครับผม สรุปนะครับจะสรุปอธิบายให้ฟังนะครับ ถ้า FC ท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปเลขราชทุกคลิปนะครับเลขราชจะพูดอธิบายเสมอเสมอนะครับ คนดีไม่ตีใครนะครับ แต่เมื่อคนดีถูกตีแล้วนะครับผมปฏิกิริยาย่อมถูกตอบโต้เป็นธรรมดานะครับ เมื่อให้ความดีไม่ชอบก็อย่ารับความดีกันเลยนะครับ เพราะคนเหล่านั้น เขาชอบแล้วถูกแล้วกับสิ่งที่เคยหลอกลวงเข้ามาตลอดอุปนิสัยเขาเป็นคนที่ถูกชอบใจกับสิ่งที่หลอกลวงนะครับเขาไม่ชอบคุณงามความดีเขาไม่ชอบความจริงนะครับ มาฟังสรุปครับ เลขนาคราช ลาวพัฒนาวันที่18ธันวาคม2567สูตร1สูตร2และสูตรหลังบ้านนะครับ ชนกันไปที่นะครับผม 38 32 52 35 58 5 คู่นี้นะครับผมนะครับ ส่วนตัวเด่นตัวรูดบนล่างนะครับ เลขราชเน้นให้นะครับ เน้นไปที่บนนะครับ บนกันล่างนะครับ วันนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ชนไปที่บนมากกว่าล่างนะครับ เน้นบนนะครับ วงกลมให้แล้วนะครับ กันล่างนะครับ เฉพาะ 5 คู่นี้ครับ ไปกลับนะครับ 38 32 52 35 58 กันไปที่ 68 นะครับผม เลขราชยืนยันว่าพูดจริง พูดความจริงให้ฟังนะครับผม สูตรก็มีให้ดูนะครับ ย้อนหลังตลอดนะครับ แม้ทั้งเลขนาคราชเองเป็นคนทำตัวเลขทำสูตรเองนะครับ เมื่อหวังจะคิดจะลงทุนยังไม่ถูกเลยนะครับผม แต่ตัวเลขมันเข้าก็เห็นกันอยู่นะครับผมนะครับ เอาละครับ ให้ 5 คู่นะครับผม เน้นบนกันล่างนะครับผม มีคำถามใดๆทักเข้ามาถามได้นะครับผมนะครับ แต่ถ้าไม่ฟังให้มันทั้งหมดแล้วมาถามมาพูดนะครับผม ไปพิจารณาตัวเองด้วยนะครับผม เอาละครับผมท้ายนี้นะครับ ขออวยพรทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ